ทองมองเห็นบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น แววตาของมันฉายแววตื่นตระหนกผิดปกติ มันเริ่มเห่าใส่ลุงข้างบ้านที่เพิ่งเข้ามาทักทายอย่างเป็นมิตร ซึ่งปกติลุงคนนั้นรักทองมาก วันต่อมาทองก็ยิ่งมีพฤติกรรมแปลกๆ มันไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เจ้าของเลยแม้แต่นิดเดียว กระทั่งตอนที่ลุงคนเดิมยื่นเค้กวันเกิดให้เจ้าของ ทองก็คำรามใส่หน้าลุงไม่ยอมให้ยื่นเข้ามา จนทุกคนคิดว่าทองป่วย แต่แท้จริงแล้ว ทองเห็นเงาดำทะมึนเกาะติดอยู่รอบตัวลุง และสัมผัสได้ถึงเจตนาร้ายอันน่ากลัวที่กำลังแผ่กระจายออกมา นาทีที่เจ้าของกำลังจะหยิบเค้กขึ้นมากิน ทองก็กระโจนเข้าขวางอย่างแรง มันกัดเค้กนั้นจนขาดกระจาย ทันใดนั้นเอง เค้กชิ้นเล็กๆที่เจ้าของกำลังจะกิน กลับกลายเป็นก้อนเนื้อเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง แววตาตกตะลึงของทุกคนหันไปมองลุงข้างบ้านที่ใบหน้าซีดเผือด สัมผัสพิเศษของทองได้ช่วยชีวิตเจ้าของไว้ได้ทันเวลาจริงๆ